วันนี้เราจะเรียนเรื่องตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่เราเรียนนะคะนะมีตัวอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ซึ่งที่เราเคยทำกันไว้อ่ะวันนี้นะคะก่อนที่จะเรียนเด็กๆมาร้องเพลงหนึ่งถึงสิบกันก่อนร้องได้ไหมคะ
ร้องได้
ร้องได้ไหมคะ
ร้องได้
ใครไม่พูดใครไม่บอกแสดงว่ายังไม่ตื่นใช่ไหมคะตื่นหรือยัง ตื่นแล้วมาโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวเราร้องเพลงหนึ่งถึงสิบกันนะคะ พร้อมค่ะ พร้อมขยับขยับถอยๆไม่ให้ติดกันนะคะอ่ะร้องเพลงทำท่าด้วยเอามือพร้อมมือพร้อมมือพร้อมอ่ะร้องเพลงหนึ่งถึงสิบนะคะอ่ะเริ่มหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดอีกทั้งแปดเลขเก้าสิบอีกทั้งแปดเลขเก้าสิบอ่ะนับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดอีกทั้งแปดเลขเก้าสิบอีกทั้งแปดเลขเก้าสิบอ่านับได้หรือยัง
นับได้แล้ว
แต่คุณครูว่าเด็กๆบางคนยังไม่ได้ร้องเพลงนะเพราะใส่หน้ากากแล้ว เสียงมันไม่ออกหรือยังไงร้องได้ไหมคะ
ร้อง
ร้องได้เดี๋ยวฟังอีกทีหนึ่งว่าร้องได้ไหมพร้อมใครพร้อมแล้วชูมือ อ่าพร้อมเอามือวางตัก พร้อมไหมเนาะอ่ะเริ่มค่ะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออห้าหกเจ็ดอีกทั้งแปดเลยเก้าสิบอีกทั้งแปดเลยเก้าสิบอ่ะนับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดอีกทั้งแปดเลยเก้าสิบอีกทั้งแปดเลยเก้าสิบอ่าตบให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนตัวเลขกันนะคะ มีใครเล่นไหมนะถ้าเด็กๆมาโรงเรียนต้องตั้งใจ
เรียน
เรียนนะคะ เด็กดีต้องเชื่อฟังครูใช่ไหมคะ ถ้าใครเล่นแสดงว่าไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหมคะอ่ะทีนี้มาดูของตรงนี้เออหันมาหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ มีอะไรมากมายเลยนะคะอ่าอันนี้เขาเรียกว่า ตัวเลขใช่ไหมคะ ตัวเลขพูดสิคะตัวเลข ตัวเลขมีมากมายเลย ตัวเลขมีมากมายเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะคะ ลูกปัดของเล่นนะคะ ถูกต้องเลย อันนี้ก็ของเล่นนะคะอ้าวอันนี้ก็คือกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรนะ ถอยหลังหน่อยลูก ถอยหลังหน่อยนะคะ อันนี้อะไรนะคะ ผลไม้ ผลไม้กระดาษของพวกเรานะคะ ส่วนอันนี้ อะไรเอ่ย อะไรคะ ถอยหลังหน่อยค่ะ เดี๋ยวคุณครูชน เลยอ้าวอะไรคะ
ผลไม้
ผลไม้ผลไม้ อ้าวแล้วส่วนอันนี้คือ
ตัวเลข
อ้าวคือดอกไม้ตัวเลขนะคะเยอะแยะเลยเลขอะไรบ้างรู้จักไหมคะ
รู้
รู้จักนะคะเมื่อกี้นี้เราร้องเพลงนับหนึ่งถึงสิบนะคะตัวเลขมันก็จะอยู่ตามนี้ตามที่เรานับนะคะตัวเลขเยอะแยะเลยอ่ะทีนี้มาดูนะคะเราจะมาหัดนับกันนะคะเราจะมาหัดนับกันอ่ะอย่างนี้
ลูกบอล
ลูกบอลลูกบอลหลายสีเลย อยากเล่นไหมคะ
อยาก
ไอ้ลูกบอลเนี้ยมันอยู่ในกล่อง เด็กๆรู้ไหมคะว่ามันมีกี่ลูก
ไม่
รู้ไหมคะ
ไม่
เอ๊ะ ไม่ได้ยินเสียงคนนะแต่เห็นออดี้ตีเพื่อนแล้ว ตีเพื่อนไม่ดีไม่รักเพื่อนเลยนะคะเป็นเพื่อนกันต้องรักกันเดี๋ยวเราก็ไปเล่นด้วยกันสนุกสนาน เรายังไม่ได้นับเราเลยไม่รู้จำนวนใช่ไม่ใช่ ใช่เสียงดังฟังชัดใครไม่ตอบคุณครูแสดงว่ายังไม่ตื่นตื่นหรือยัง ตื่นแล้วลูกบอลนี้รู้ไหมว่ามีกี่ลูก ไม่รู้ อยากรู้ก็ต้อง นับอยากรู้ต้องนับ ทุกอย่างเราไม่รู้เลยว่ามีอะไรเท่าไหร่เราอยากรู้เราต้องนับอ่าเดี๋ยวคุณครูจะนับให้ดูนะคะ อ้าว เรารู้หรือยังนี้มีเท่าไหร่ ไม่รู้ไม่รู้เราต้องนับแต่นี้คุณครูจะนับแล้วนะคะเวลานับครูต้องนับที่เลขหนึ่งนะคะหนึ่งใส่ไปแล้วหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามครูนับสามแล้วนะคะ
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แปดทีนี้รู้หรือยังว่าลูกบอลมีกี่ลูก รู้หรือยังคะ รู้หรือยังคะ รู้แล้วรู้ว่ามีกี่ลูก แปดลูกนะคะอ่ะทีนี้คุณครูใส่ไปอย่างเดิมแล้วนะเรารู้แล้ว อ้าวถามใหม่ เรารู้ไหมคะว่าลูกบอลอยู่ในนี้กี่ลูก รู้ไหมคะ ออดี้ออดี้ต้องไปนั่งนะออดี้ออดี้ไม่ฟังครูแล้ว เดี๋ยวก่อนมีกี่ลูกรู้ไหมคะ ถ้าเราอยากรู้เราต้องนับเมื่อกี้บางคนบอกห้าแสดงว่าแอบนับเลยเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามานับกันนะคะเวลานับเราต้องเริ่มที่หนึ่งนะคะเริ่มหนึ่งก่อน
สอง
สอง
สามสี่
ห้า รู้หรือยังคะบอลมีกี่ลูก เท่าไหร่คะ ห้าลูกมีบอลห้าลูกอ่ะทีนี้ไม่ว่าจะเป็นนับลูกบอลนับลูกปัดนะคะหรือเราจะมานับอ่าผลไม้อ่าลองดูนะคะเดี๋ยวครูจะนับ นะคะครูเอาผลไม้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ
อังคุด
มังคุดเก่งมากอ่าครูเอาใส่ไปในนี้ เด็กๆรู้หรือยังคะว่า มังคุดมีเท่าไหร่ รู้ไม่รู้ ไม่รู้เอาก้นนั่งก่อนนะคะรู้ไม่รู้ ไม่รู้ถ้าอยากรู้ว่ามีเท่าไหร่ต้อง ต้อง นับอ่าเวลานับต้องเริ่มที่หนึ่งอ่าคุณครูจะ นับแล้วนะ ถอยหลังนิดนึงบังเพื่อนอ้าวพร้อมหรือยังนับที่เลขอะไรก่อน นับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ รู้หรือยัง รู้แล้วมีเท่าไหร่คะ มีแปดอ่ะอยากรู้ว่าแปดนับใหม่ได้นับหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองดังๆเลยโอ้โห ถ้าเด็กๆเสียงดังฟังชัดตอบคุณครูเก่งอย่างนี้แสดงว่าเก่งแล้วเดี๋ยวจะได้เลื่อนชั้นสำหรับที่อนุบาลสองอนุบาลหนึ่งก็จะได้เลื่อนเป็นอนุบาลสองนะคะเก่งมากเลยนะคะของอ่าไอตัวนี้คืออะไรนะ อ่าในนี้ก็มีเรามานับในนี้กันก่อนอ่ะรู้ไหมคะว่ามีเท่าไหร่ เหมือนเดิมอีกแหละต้อง ต้องทำไม อยากรู้ต้องทำไม อ้าวใครออกมานับได้
หนู
เอางี้
หนูแล้วไม่เป็น
ถอยหลังหน่อยค่ะถอยหลังหน่อยเออให้คนไหนก็ได้หนึ่งคนค่ะออกมานับให้เพื่อนดู มานับผลไม้อ่ะกวางใช่ไหมคะอ่ะ เดี๋ยวเราจะนับเทก่อนเอาเอาเอานับแล้วก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะใครมาถือให้เพื่อนคนนึงเร็ว อ่าแย่งกันเลยอ่ะคนนี้ถือ คนนี้นับแล้วพวกเรานิ่งๆดูซิว่าเพื่อนนับเป็นไหมอ่ายกยกตะกร้ามาอย่างนี้อ่าเอากวางนับนับวางตรงนี้แล้วให้เพื่อนดูนะถูกไหม
หนึ่ง
ฟังฟังฟัง
สอง
ฟังฟังฟัง
สี่ ห้า หก เจ็ด
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนน้องกวางมีมะม่วงเท่าไหร่คะ
เจ็ด
เจ็ดค่ะผู้หญิงต้องบอกเจ็ดค่ะ น้องกวางนับเจ็ดถูกไม่ถูกเมื่อกี้นี้ กปรบมือให้กวางหน่อยเก่งมากเลยอ้าวเจ็ดนะคะมะม่วงมีเจ็ด เวลาอยากรู้ว่ามีของสิ่งของเท่าไหร่เราต้องทำไมคะ นับอ่าลุกยืนแล้วมีคนดื้อแล้วไหม มีมะม่วงอยู่เจ็ดอ่ะทีนี้คุณครูอยากให้คนมีคนมานับ สิ่งของที่อยู่ในนี้ดีไหมนะใครจะนับดี อ้าวเอาเอาเอาใครดีใครดี อ่ะน้องจีบมั่งสิอ่ะน้องจีบน้องจีบนับแล้วใครถือฮะใครถือให้เพื่อนคนหนึ่งอ่ะคนเดียวค่ะน้องกวางออกมาแล้วน้องกวางให้เพื่อนเพื่อนมั่งนะคะน้องกวางไปนั่งตรงนู้นก่อน แบ่งกันแบ่งกัน เอาแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะรอก่อนอ่ะน้องแฝดนั่งตรงนี้ก่อนนะคะอ่ะ คนไหนถือหนึ่งคนแล้วนับหนึ่งคนเอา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  เดี๋ยวทีละคนเดี๋ยวได้ออก อ่ะดูเพื่อนนะคะฟังพวกเรา ฟังค่ะน้องใบตองคะฟังค่ะฟังดูสิเอามางี้เดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็นพวกเราดูซิว่า เพื่อนนับถูกไหม อ่านับเลยค่ะ
หนึ่ง
ฟังค่ะ
สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
โอ้โหนับถูกไม่ถูก ถูกทำไมคะโอ้โห นับถูกต้องนะคะมีเท่าไหร่คะเมื่อกี้นี้ มีเก้าอ่ะเอ๊ะใครนับได้อีกนะ ใครนับได้อีกคะ อ่ะมีคนมาถือของให้เอานับอะไรดีนะเลือกเอานับอะไรจะนับอันไหน เอานับอันไหนนับอะไรดี
โดมโดมถือแล้ว โดมถือแล้วลูกบอล
อ่าเอาลูกบอลออกใส่นี้ เอานับอะไรดีคะ นับอันนี้นับอันนี้หยิบออกมาไม่ต้องเอามาหมดหยิบหยิบอ่ะคุณน้อยเทนี่แล้วเอาหยิบใส่นี้มาหยิบใส่นี้มาหยิบมาหยิบมา ยังไม่ต้องนับหยิบออกมาก่อนเทออกมาก่อนหน่อยนึง พวกเราถอยหลังสิลูก เอาหยิบหยิบออกมาหยิบออกมาใส่นี่ไปหน่อยนึงหยิบออกมาหน่อยนึงแล้วถ่ายเพื่อน
โดมถอยหลัง
เออ เทออกมาหน่อยเอาหน่อยนึง พอยังพอยัง เอาพอแล้วอันนั้นเก็บแล้วก็ยกอันนี้ให้ทายเพื่อนดูสิ
สาม
เอาวางลงสิลูก
สาม
อ่าทายเพื่อนซิว่าแฝดเขาได้ของนะคะลูกปัดอยู่ในนี้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ อ่าสามเพื่อนทายว่าสามแฝดลองนับให้เพื่อนดูว่ามันเท่าไหร่แน่
สาม
นับวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ ฟังนะ
สอง
มีเท่าไหร่คะ เมื่อกี้ทายว่าสามเป็นไงคะคนนับก็เก่งคนทายก็เก่งตบมือให้ตัวเองเลยค่ะเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะคะเก่งมากอ่ะทีนี้เด็กๆนับเป็นหรือยังคะ นับเป็นหรือยังคะ อ่ะใครอยากจะนับอะไรบ้าง อ่ะน้องโดมอยากนับอะไรดีคะบอกคุณครูสิ อยากนับอะไรดีอ่ะอยากนับกล่องนะคะอ่ะ มา อ่ะหยิบหยิบกล่อง อ่ะสมมุติว่าอ่ะ
ทำแล้ว
สมมุติว่ามี
ทำแล้วอย่า
มีเจ็ด อ่ะถอยหลังค่ะน้องโดมบอกน้องโดมจะนับนี้นะคะอ่ะน้องโดมถือไว้พวกเราดูนะคะ ตอนนี้เรารู้หรือยังว่ามีของเท่าไหร่ รู้หรือยังคะ ใบตองรู้ไหมคะว่ามีของเท่าไหร่ ออดี้รู้ไหมคะออดี้รู้ไหมคะว่ามีของเท่าไหร่ ออกัสออกัสไปนอนอย่างนั้นแล้วจะรู้ไหมว่าของมีเท่าไหร่ รู้ไหมคะ ไม่รู้ไม่รู้เราต้องทำไม นับอ้าวทีนี้ลองดูนะคะน้องโดมจะนับให้เราแล้วเราก็นิ่งฟังดูซิว่าถูกไหม นิ่งนะนิ่งนะอ่ะนับเลยนับใส่นี้นับใส่นี้
หนึ่ง
ดังๆลูก คุณนี่ฟัง
สอง
ได้ยินไหม
สาม สี่
ออกัส
ห้า หก เจ็ด
มีเท่าไหร่คะ
เจ็ด
เจ็ดถูกไหมคะเด็กๆถูกไหม ถูกแล้วทำไงคะตบมือให้เพื่อนด้วยเก่งมากเก่งมากเอาไปนั่งลงมีกล่องสี่เหลี่ยมสวยๆนี้เจ็ดนะคะทีนี้เวลา เวลาเรานับเวลาเรานับฟังนะคะออกัสจ๋าออกัสฟังคุณครูไหมคะ อ่ะออกัสออดี้ เนี่ยเราอยู่อนุบาลหนึ่งถ้าเราไม่ตั้งใจฟังเราจะไม่เก่งเหมือนพี่นะคะอ่ะออดี้มานั่งตรงนี้นะคะอ่ะออดี้มานั่งตรงนี้ไม่ต้องไปนั่งใกล้เพื่อนคนไหนที่เล่นมากๆเราไม่ต้องไปนั่งใกล้นะออกัสมานั่งใกล้ๆคุณครูมานั่งใกล้ๆคุณครูเพราะออกัส ชอบเลื้อย ชอบเลื้อยถ้าเลื้อยบ่อยๆเรียนรู้เรื่องไหมคะเด็กๆไม่รู้นะคะออกัสต้องนั่งนิ่งๆนะคะอย่าเลื้อยบ่อยเราไม่ใช่งู ใช่ไหมคะอ่าเนี่ยตรงเนี้ยยังนั่งเห็นไหมปกติดื้อๆวันนี้ไม่ดื้อเลยนะคะตบมือให้น้องนับตังหน่อยวันนี้ไม่ดื้อน้องวันนี้ไม่ดื้อเยี่ยมมากแต่วันนี้ออกัสเลื้อยไปเลื้อยมาเลื้อยบ่อยๆดีไม่ดี ไม่ดีเขานับกันหมดแล้วนะคะเขานับหมดแล้วทีนี้เวลาเรานับ เริ่มแรกเราต้องนับที่ตัวอะไรก่อนคะหนึ่งทีนี้หนึ่งเนี่ยเราสามารถ แสดงสัญลักษณ์แทนหนึ่งหนึ่งก็คือเลขหนึ่งนะคะดูนะคะถ้านับหนึ่งนะคะเราจะแทนสัญลักษณ์ตัวเลขคือเลขอะไรคะ
หนึ่ง
เลขหนึ่งใครไม่รู้จักเลขหนึ่งรู้จักไหมคะ เลขหนึ่งถ้าเรานับแบบนี้นะคะหนึ่งนะคะนะอ่ะสมมติว่าอ่า
สองก็ต้องสี่สอง
ถ้าเรานับแบบนี้มีเท่าไหร่คะ เวลามีแบบนี้เวลาเราจะนับเราต้องนับหนึ่ง
สอง
สองต้องนับหนึ่งก่อนทุกครั้งสองสองก็มีตัวเลข สองเลขสองแสดงสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ มีสองเราก็แสดงสัญลักษณ์ตัวเลขโดยการเขียนเลขสองแบบนี้นะคะมีหนึ่งแล้วก็มีสองนะคะรู้จักไหมคะอ่าถ้าเกิดเรานับแบบนี้อ่านับแบบนี้มีเท่าไหร่คะเนี่ยมีเท่าไหร่คะอ่าลองนับสิหนึ่ง
สองสามสี่
ห้าก็เขียนเป็นเลขห้าเป็นสัญลักษณ์แทนจำนวนห้านะเรานับได้ห้าเราก็มีตัวเลขใส่คือเลขอะไรคะเลขห้าแบบนี้เข้าใจไหมคะอ่าอ่าทีนี้ดูนะคะผลไม้อยู่ในมือคุณครูเด็กๆรู้ไหมว่ามันมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่หนึ่งไหมไม่ใช่แล้วรู้หรือยังมีเท่าไหร่รู้ไหมรู้รู้ยังมีเท่าไหร่รู้ยังรู้ไม่รู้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 ตอบไม่ตรงคำถามรู้ไหมคะว่ามีผลไม้ในมือครูเท่าไหร่ไม่รู้ถ้าอยากรู้เราต้องแอแอถ้าเราไม่รู้อยากรู้เราต้องนับอ่ะทีนี้เรามานับอ่ะตัวเลขออกก่อนนะเอาตัวเลขออกก่อนนะ
เลยเป็นแม่เหล็กอะเปิดเลยอะ
อืม
เป็นแม่เหล็กไม่เห็นหล่นในนั้นอะ
เอออ้าวเราอยากรู้เราต้องนับอ้าว
หนึ่ง
เท่าไหร่หนึ่งเรานับหนึ่งก่อนนะคะต่อไป
สอง
เท่าไหร่แล้ว
สองสามสี่ห้า
นี่มีเท่าไหร่แล้วมีห้าเวลาเรานับเราต้องนับหนึ่ง
สองสามสี่ห้า
ห้าทำมือสิคะห้าเราจะใช้ตัวเลขแทนจำนวนเนี้ยต้องใช้เลขอะไรคะเลขอะไรคะเลขห้าเราต้องใส่สัญลักษณ์นี่เลยใส่สัญลักษณ์ตัวเลขนะคะใส่ตัวเลขเรานับห้าเราก็ใส่เลขห้าแบบนี้เข้าใจไหมคะอ่าเรานับได้ห้าแทนตัวเลขห้าถ้าเรานับได้สามต้องแทนด้วยตัวเลขสามนะคะเหมือนนะคะเหมือนตัวเลขนะคะหนึ่งถึงสิบนะคะเด็กๆนับได้เด็กๆก็ต้องรู้ว่ามันมีเท่าไหร่อยากรู้มีเท่าไหร่เราต้องเริ่มด้วยการนับจำได้ไม่ได้จำได้นะคะอ่ะทีนี้นะคะหนึ่งถึงสิบอีกนับร้องได้ไหมคะร้องได้ลุกยืนเลยค่ะลุกยืนเลยเดี๋ยวเด็กๆนับหนึ่งถึงสิบเอาลุกยืนสิคะใครยังไม่ลุก เนี่ย Stand up please. Stand up please. ลุกยืน เอามือพร้อมคนพ่อมาทำอย่างนี้ เดี๋ยวให้เด็กๆร้องเพลงทำท่าให้สนุกสนานโดยการร้องเพลงนับหนึ่งถึงสิบร้องได้ไหมคะ อ่า แล้วคอยฟังคุณครูนะ ถ้าเด็กๆร้องเพลงหยุดปุ๊บ คุณครูจะยกตัวเลขขึ้นมา สมมุติว่าครูนกยกตัวเลขนี้ขึ้นมาคือเลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เลขสาม เด็กๆก็จับกลุ่มสาม ได้ไม่ได้ ได้นะอ้าวพร้อม พร้อม หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดอีกตั้งแต่เลขเก้าสิบอีกตั้งแต่เลขเก้าสิบเอ้านับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้าห้าหกเจ็ดอีกตั้งแต่เลขเก้าสิบอีกตั้งแต่เลขเก้าสิบอ้าวให้เด็กจับคู่แบบนี้นี่เลขอะไรเลขอะไรอ่ะจับคู่จับคู่เลยเลขอะไรเลขอะไรไหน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 พร้อมยังใครได้แล้วใครได้ตัวเลขตามนี้แล้วนั่งลงใครได้แล้วใครได้แล้วอ้าวเขาเรียกว่าเลขอะไรคะเด็กๆเลขอะไรคะเลขสองนี่เลยได้สองนะหนึ่งสองนะหนึ่งสองเอานะหนึ่งสองหนึ่งสองอันนี้หนึ่งสองหนึ่งสองอันนี้ได้ไหมไหนไหนไหนหนึ่งสองหนึ่งสองเก่งจังเลยอ่ะปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยเยี่ยมเอาใหม่ทีนี้เอาใหม่นะอ้าวไปหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้าห้าหกเจ็ดอีกตั้งแต่เลขเก้าสิบอีกตั้งแต่เลขเก้าสิบนับอีกทีนับอีกทีเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้าห้าหกเจ็ดอีกตั้งแต่เลขเก้าสิบไม่ค่อยได้ยินเสียงเด็กๆเลยอ้าวทีนี้เด็กๆจับจับจับกลุ่มนี้เลขอะไรเลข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 อะไรเลขอะไรเลขอะไร
จับเด็กก่อนไป
เก็บยังเก็บยังนะเก็บอ้าวพวกเราดูซิกลุ่มนี้ถูกไหมนับพร้อมกันหนึ่ง
สองสาม
นี่กลุ่มนี้ไม่ช่วยเพื่อนนับเลยลองดูซิว่าเพื่อนนี้ถูกไหมเอานับพร้อมกันหนึ่ง
สอง
ถูกต้องนั่งลงไหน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 อีกเอานับ
หนึ่งสอง
สามถูกต้องนั่งลงอ้าว
หนึ่งสอง
ถูกต้องอันเนี้ย ไม่นับเลยอ่ะไม่ให้นับเลยอ่ะเอานับหนึ่งสองสามเอานั่งลงเอาหนึ่ง อ้าวแล้วก็มีอีกหนึ่ง ไม่ได้ยินเลยอ่ะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะนับสิคะ อ้าวตบมือให้เพื่อนดังๆเลยตัวเองด้วยแสดงว่านับเป็นหรือยัง นับเป็นแล้วอ้าวลุกยืนใหม่สิไอทีเดียวไอทีเดียวอีกทีนี้เอากลุ่มใหญ่ๆเอากลุ่มใหญ่ๆลุกยืนกลับที่เดิมก่อนกลับที่เดิมก่อน กลับที่เดิมก่อนวงมันแคบแล้ว เด็กๆต้องร้องเพลงด้วยเดี๋ยวคุณครูเหนื่อย เด็กๆต้องช่วยกันร้องพร้อมยังอ่ะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าห้าหกเจ็ดอีกเป็นละเก้าสิบอีกเป็นละเก้าสิบเอานับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเก้าห้าหก เอาแล้วทีนี้ เอาเลขอะไรดีจับกลุ่มอะไรดี เอาเลขเลขอะไร เอาเร็ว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 จับกลุ่ม เอาใครได้แล้วใครได้แล้วเลขอะไรเนี่ย เอาเร็ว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 เอาดึงดึงดึงเอาครบหรือยังครบหรือยังไม่ครบแล้วไม่ครบแล้ว ไม่ครบแล้วไม่ครบแล้วเอาเร็วเร็วเร็วยืนเฉยๆไม่ได้เพื่อน อ้าวอันนี้ครบแล้วนั่งลงครบแล้วคุณครูจะนับนะเด็กๆดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าถูกต้องเยี่ยมมากอันนี้ครบไหม ครบไหมคะเอาเด็กๆดู อันนี้ครบไหม เอานับดินับดิ เดี๋ยวไม่ฟังครูแล้วเนี่ยอ่ะนับที่เท่าไหร่หนึ่ง
สองสามสี่
ครบไหม ไม่ครบไปหาเพื่อนมาอันนี้ไม่ครบไม่ถูกอันนี้เท่าไหร่หนึ่ง ไม่ได้ยินเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เยี่ยมมากห้านั่งลงอันนี้ห้าแล้วเอาหาเพื่อนเจอยัง อันนี้ไม่ได้เพื่อนหาเพื่อนเจอยัง เขาเขาได้กลุ่มแล้วหาคนที่ยืนอยู่เดี๋ยวอันนี้เขาอยู่ห้าอีกแล้วเนี่ยใช่ไหม อ่าอันนี้เหลืออันนี้เหลือไปได้ใช่ไหมอ่า ครบยังอันนี้ห้าอันนี้ห้าอันนี้ยังไม่ต้องนั่งเพราะไม่ใช่ อันนี้ห้ายัง ห้าแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าตบมือให้ตัวเองดังๆเลยแต่อันนี้ เด็กๆฟังฟังหรือยังอันนี้ห้าถูกอันนี้ห้าถูกอันนี้ห้าถูกแต่อันนี้ใช่ห้าไหม ใช่ไหมคะ ไม่ใช่แต่เพื่อนเพื่อนหมดแล้วเพื่อนเพื่อ หมดแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะกลับที่เดิมค่ะ
เขา
เด็กๆกลับที่เดิมค่ะ
ก็เขา
อ้าวฟังครูไหมคะกลับที่เดิมค่ะเมื่อกี้ใครนั่งตรงไหนกลับที่เดิม อ่ะกลับที่เดิมค่ะนั่งที่เดิมน้องโดมนั่งตรงไหนเมื่อกี้นี้ ฟังนะคะเราเล่นกิจกรรมกันมาและเด็กๆเหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยคุณครูเหนื่อยแล้วเนี่ยเพราะว่าเวลาร้องเพลงเด็กๆก็ร้องเพลงไม่ดังเลย นะถอยหลังนิดนึงเนี่ยเห็นไหมมีหน้ากากก็เล่นอีกแล้ว นะอ้าวเด็กๆเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูถามหน่อย เนี่ย ฟังครูไหมคะ นับตัง เห็นไหมอยากมาโรงเรียนอายุไม่ถึงก็อยากมาเพราะอยากมาแล้วก็ไม่ตั้งใจเลยใช่ไหมอย่างนี้เขาเรียกตั้งใจไหม ถ้าคุยไม่ตั้งใจแต่ตอนนี้หันมาแล้วหันมาหาครูแล้วแสดงว่าตั้งใจแล้วนะคะเด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะอ่ะทีนี้มาเรื่องของเราถ้าเราอยากรู้จำนวนสิ่งของเราต้อง นับ เออเราอยากรู้สิ่งของเราต้องนับถ้าเราจะนับเราต้องนับเริ่มที่อะไรก่อน อะไรคะ หนึ่งเยี่ยมมากนะคะน้องมาร์คตอบเสียงดังฟังชัดตบมือให้น้องมาร์คหน่อยคุณครูรักที่สุดเลยคือคนที่ตอบเร็วตอบไวตอบดังแสดงว่าตั้งใจ และก็นับเป็น อาถามซ้ำใหม่นะคะถ้าเราอยากรู้จำนวนสิ่งของว่ามีเท่าไหร่ เราต้องทำไมคะ เราต้องนับทีนี้เวลาเราจะนับเราต้องนับที่อะไรก่อนหนึ่งนะคะจำนวนเท่าไหร่เราก็สามารถ ใส่ตัวเลขตามจำนวนได้ ใช่ไหมคะ อ่าใช่ทีนี้เด็กๆนับเป็นหรือยัง อ่ะตอบให้ชื่นใจอีกทีสิถ้าเราอยากรู้จำนวนเราต้องทำไมก่อนนะแล้วเวลาการนับเราต้องนับที่อะไรก่อน หนึ่งเก่งมากอ่ะทีนี้ก่อนจะทำกิจกรรมอื่นเดี๋ยวให้เด็กๆทำกิจกรรมต่อไปคือการเขียนใช่ไหมคะอ้าวการเขียนการตัด ตัวเลขกันนะคะแต่ก่อนที่จะตัดตัวเลขนะคะเด็กๆร้องเพลงนับหนึ่งถึงสิบให้คุณครูฟังให้ชื่นใจทีซิเอามือพร้อม พร้อมพร้อมไหมคะพร้อมแล้วพร้อมไหมคะ ปวดฉี่เหรอลูกปวดฉี่ไปห้องน้ำไปเลยครับ อ่าพวกเราพร้อม นับหนึ่งถึงสิบใครเสียงดังฟังชัด ลองด้วยเพราะคุณครูจะเหนื่อยนะเข้าใจยังคะน้องปองถอยหลังก่อนลูกถอยหลังนิดนึงมันเบียดกันเดี๋ยวเป็นโควิดอ่ะพร้อมหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าหกเจ็ดอีกแปดและเก้าสิบอีกแปดและเก้าสิบ โหเสียงดังแต่ยังไม่ค่อยพร้อมกันเท่าไหร่นักเลย เด็กๆเอาใหม่นะคะอ่ะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอีกแปดและเก้าสิบอีกแปดและเก้าสิบเอ้านับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอีกแปดและเก้าสิบอีกแปดและเก้าสิบเยี่ยมมากอ่ะทำสิคะเยี่ยมมากอ่ะต่อไปให้ดังๆเลย